ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่สวนกมลทิพย์และศูนย์การเรียนรู้เกษตรกร อะมิโน BPRD 251 ของท่านดร.กร สุขเกษมนะครับ วันนี้ผมก็จะได้มา ปลูกทุเรียนนะครับหลังจากที่เราได้ เอาต้นกล้า มาฝึกให้เขาอยู่กับแดดได้1 อาทิตย์ วันนี้ผมก็จะได้มาทำการปลูกทุเรียนนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์เราก็จะมีแกบดิบแล้วก็แหแดงนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะใช้แหแดงแทน ทดแทนปุ๋ยเคมีนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ อะมิโน BPRD 251 ครับ หลังจากเราปลูกแล้วเราก็จะ บีบรอบๆโคนนะครับ ด้วยการผสม5:1 นะครับ5:1 ครับ RD 100 cc ก็จะใส่ ขวดขนาดนี้ นะครับ100 cc เราจะใส่ขวดขนาดนี้100 cc เพื่อที่เราจะได้ ลดโคนต้นหลังจากเราปลูกเสร็จนะครับ ครับท่านผู้ชมท่านใดที่เห็น เราจะมาแนะนำวิธีการปลูกแบบง่ายๆนะครับโคกเราอาจจะเล็กไปหน่อย เกษตรกรท่านใดหรือ ที่อยากจะสนใจจะปลูกหรือว่าจะปลูกใหม่จะทำโคกโตกว่านี้ ก็จะดีนะครับ โคกเราอาจจะดูเล็กเป็นนิดนึง แต่เราก็จะ ใช้ครับอะมิโน RP RD 251 ของเรานะครับ ครับเราจะมาทำการปลูกกันเลยครับ หลุมวันนี้ผมก็ได้ผสมแกบคลุกเข้าแกบแล้วก็ทำเป็นหลุมไว้แล้วนะครับเราก็ จะเอาต้นทุเรียนลงปลูกได้เลย ครับ ต้นทุเรียนรากฝอยยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มีรากขดแล้วก็ ตัดออกนะครับเพื่อที่จะให้เขา เกิดมาใหม่ ครับ รากฝอยข้างๆถ้ามีเราก็ เล็มออกนะครับเพราะว่า เดี๋ยวตอนเราตอนปลูกเราเอาดินกลบแล้วรากเขาจะช้ำนะครับ เราตัดออกเพื่อให้เขาออกมาใหม่ ครับ ก็จะประมาณนี้เราก็จะตั้งกลางหลุมที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วเราก็จะเอาดินรอบๆข้างกบ ตีวงรอบๆข้างนิดนึงแล้วเพื่อเราจะได้ใช้แหนแดงครับ โรยรอบ ลำต้นเขาอีกทีนึงนะครับ ครับหลังจากนั้นเราก็จะเอาดินข้างล่างครับขึ้นไปกบ วิธีปลูกทุเรียนแบบง่ายๆครับ โคกเราเล็กหน่อยอาจจะหาดินยากนิดนึงครับท่านผู้ชม แต่ท่านปลูกใหม่จะทำโคกให้โตกว่านี้ก็จะดีนะครับ เพื่อจะสะดวกต่อการปลูกนะครับ นี่ครับเราก็ได้ปลูกเสร็จไปหนึ่งต้น หลังจากนั้นเราก็จะมีไม้ไผ่ที่เราเตรียมไว้นะครับเพื่อ ประคองครับไม่ให้ต้น ทุเรียนเรา ลมพัดไม่ให้เขา เอ็นนะครับให้รากเขาอันนี้ เราต้องมีหลักมัด ประคองไม่ให้รากเขาเคลื่อนไหวนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ อะมิโน BPRD 251ครับที่เราได้ผสมไว้5:1นะครับบีบ หลังจากเรากบดินเสร็จครับเราก็บีบรอบๆต้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็รอบโคนด้วยก็ยิ่งดีนะครับ ก็ เสร็จ ในการปลูกต้นทุเรียนนะครับ ครับ หลังจากเราได้นำต้นทุเรียนลงปลูกแล้วก็ใส่ แหนแดงครับ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็ถ้าเรามีแกบ ดิบนะครับเราก็จะโรย รอบๆปลวกนะครับเพื่อ ให้แกบเก็บความชื้นนะครับ ถ้าท่านผู้ชมมีแกบดิบก็ใช้แกบดิบถ้ามี ฟางข้าว หรือใบไม้อะไรต่างๆก็ได้นะครับ ใช้ รอบๆโคนครับเพื่อปกปิดความชื้น ให้กับรากทุเรียนนะครับ ทำเป็นวงรอบๆแบบนี้นะครับ และขั้นตอนสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เราต้อง รดน้ำครับหลังจากเราปลูก เสร็จแล้ว เราจะนำมีบัวนะครับ รดน้ำโดยผสมอะมิโน BPRD 251นะครับ1ฝาในเขานะครับเขาจะมีฝาข้างใน เดี๋ยวจะให้ผู้ชมได้ดู นี่ครับเขาจะมีฝาข้างในนี้ครับ เทครับ แล้วก็ใส่ไปนี่ครับ ในบัวครับแล้วก็ ราดให้รอบโคนต้นนะครับ เราจะ ใช้น้ำ2บัวนะครับแล้วก็ รอบโคนเขาอีก1บัวนะครับ ครับอะมิโน BPRD 251ครับ ช่วย ทำให้รากไม่เน่านะครับ หลังจากนั้น เราจะใช้เป็นเป้สะพายฉีด ทุกเย็นก็ได้นะครับ เป้ขนาด16ลิตรเราก็จะใช้ฝาในครับ เดินพ่นนะครับ ช่วงแรกๆที่เราปลูกใหม่นะครับ ครับนี่ก็ เสร็จสิ้นวิธีการปลูกทุเรียนนะครับ ขั้นตอนการปลูกทุเรียนนะครับ ครับ เราต้องเอาแกบมาโรย ครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมต้นที่เราได้ทดลองปลูกไว้ ก็ประมาณ1อาทิตย์แล้วนะครับไปดูว่าอาการเขาเป็นยังไงครับ ครับ ท่านผู้ชมครับที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นต้นทุเรียนที่เราได้ปลูก มา1อาทิตย์นะครับเนาะ เราก็ได้ปลูกแบบวิธีเดียวกับต้นคลิปที่ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ คือมีแหนแดงแล้วก็แกบดิบ แล้วก็ อะมิโน BPRD 251ครับ นี่ครับตอนเอามาปลูกนะครับยอด ทางปลายเขานี่ก็จะมีอยู่นิดนึง นี่ได้1อาทิตย์นะครับเขาออกใบมา2ใบใหญ่โตแล้วครับนี่ แสดงว่าต้นทุเรียนเราก็ อยู่ได้เนาะ
ราก
ราก
เริ่มจะเดินแล้วเนาะ
ครับรากเขาน่าจะอยู่ได้แล้วเพราะว่าเขาได้แตกใบ ให้เราเห็นนะครับเพราะตอนปลูกจะเป็นแบบนี้นะตอนปลูก นี่เขาแตกออกขึ้นมาอย่างนี้เลยนี่ แค่5วันนะครับ1อาทิตย์ ต้นทุเรียนเราสามารถให้ใบ ได้2ใบต่อ1อาทิตย์ ครับวิธีการปลูกก็ง่ายๆแบบต้นคลิปที่ทำให้ดูนะครับ นี่ก็เป็นดินเหนียวครับค่อนข้างจะยากนิดนึง ด้วยการดูแลน้ำก็เราก็จะให้เช้าละ20 นาทีนะครับแต่เราจะใช้เป็นหัวผีเสื้อหรือหัว มินิสปริงเกอร์นะครับ ทุเรียนให้แฉะมากเกินไปก็ไม่ดีนะครับดินเหนียว เราก็ต้องให้แบบ เปียกสลับแห้งนะครับ ทุเรียนเขาจะชอบแบบเปียกสลับแห้ง แต่จะปล่อยให้แห้งเลยก็ไม่ได้นะครับ แต่เปียกเกินไปก็ไม่ได้อีกเหมือนกันครับ เราต้องควบคุมน้ำนะครับทุเรียน ถ้าควบคุมน้ำไม่ได้ก็ จะเจริญเติบโตยากนะครับ
โอ้วันนี้
ครับแต่ที่สำคัญก็ขาดไม่ได้เลยคือก็ อะมิโน BPRD 251นะครับที่ดูแลต้นทุเรียน นี่เราก็ ฉีดพ่นแล้วก็หยอดโคนนะครับตอนปลูกเราก็หยอดโคนแล้วก็หยอดรอบๆครับเพื่อ ทำให้ดินรอบๆข้างได้ มี จุลินทรีย์ที่ดี ก็ 2-3 วันแรกก็อาจจะผสมน้ำ ใส่บัวรด บ้างนะครับ
เอาเดี๋ยวเราไปปลูกกันต่อ
ครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการปลูก แถวนี้นะครับ ให้เสร็จ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาพาผู้ชมท่านมาติดตามต้นที่เราปลูก ว่าความคืบหน้าไปได้เยอะขนาดไหน ต้นทุเรียนเขา มีปฏิกิริยาได้มากน้อยเพียงไรเดี๋ยวก็เราก็จะทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไปเรื่อยๆครับ และนี่ก็เป็นการวิธีการปลูกทุเรียนแบบง่ายๆนะครับทำ เองด้วยตนเองได้โดยที่ไม่ต้องจ้าง ใครนะครับปลูกเองทำเอง เคล็ดลับง่ายๆนะครับจากท่านดร.กรสุขเกษมนะครับ ต้นทุเรียนนะครับค่อนข้างจะปลูกแล้วก็ดูแลยากนะครับ คนที่ไม่เข้าใจหรือ เนี่ยเขาก็ปลูกแล้วก็ตายกันก็เยอะนะครับ ยิ่งอยู่ในจังหวัดอุตรดิตถ์ ความร้อนนะครับหน้าร้อนจะร้อน ร้อนแบบ ยังไง โอ้โหขนาดเรามายืนกลางแจ้งนี่ยังแทบเป็นลมนะครับความร้อน แต่ ต้นทุเรียนที่เราอยู่ได้ก็ถือว่าโอเคนะครับ จากประสบการณ์ที่เราได้ปลูกสวนใหญ่มา ก็ได้จ้างคนงานปลูกวันละ200-300ต้น วิธีการปลูกเราก็แนะนำบางคนเขาทำตามมันก็ทุเรียนก็อยู่ได้ รากเดินทำให้ต้นทุเรียนแตกพุ่มได้ แต่บางคนไม่ทำตามที่เราบอก ต้นทุเรียนก็จะรากไม่เดิน เขาก็จะทรงตัว อยู่อย่างนั้นนะครับคือรากไม่เดินจะทรงตัวคือ ใบร่วงแตกยอดใบร่วงแตกยอดคือไม่แตกพุ่ม แต่พอมาเจอความร้อนเขาก็จะ ค่อยๆยุบแล้วก็ตายไปก็มีนะครับเพราะว่า เขา ไม่ได้ทำตามที่เราบอก แต่นี่เราทำวิธีปลูกนี่นะครับเราทำเองปลูกเองได้ไปวันละ10ต้น5ต้น10ต้น ทำแบบง่ายๆแล้วก็ดูแล ครับอย่างนี้ เปอร์เซ็นต์รอด 100% นะครับ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยครับคืออะมิโน BP RD 251ครับดูแลต้นทุเรียนครับ ด้วยการฉีดพ่นเป้สะพายนะครับตามสวนเล็กๆน้อยๆท่านผู้ชมหรือท่านเกษตรกรสนใจครับติดต่อได้ครับ หรือสอบถามได้ที่ add ไลน์ของท่านดร.กรสุขเกษมหรือช่อง YouTube นะครับกดเข้าไปดูได้ครับ ดร.กรสุขเกษม ท่านจะได้เก็บความรู้ หรือวิธีการปลูก ต้น พืชอะไรต่างๆนะครับหรือ โทรสอบถาม add ไลน์สอบถามในไลน์ของท่านได้นะครับ เกษตรกร ที่อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอตรอนในน้ำอ่าง อยากจะได้ อะมิโน BP RD 251ไปฉีดพ่นใน ไม่ว่าจะเป็นนาข้าวไร่อ้อยมันสำปะหลังหรือสวนยางพาราอะไรต่างๆครับติดต่อได้ครับ ที่เบอร์ผมครับ ช่างเชิด 0958756488 ครับอย่าลืมโทรติดต่อนะครับ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับแล้วเรา มีโปรโมชั่นพิเศษ ท่านที่ใช้อะมิโน BP RD 251เราก็จะมีโดรนไปบินให้ท่านเกษตรกรฟรีนะครับ สนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับ 0958756488 หรือโทรติดต่อสอบถามรายละเอียด ได้กับท่านดร.กรสุขเกษม 086-328-0914 ครับท่านดร.กรสุขเกษมครับสวัสดีครับ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม ดร.กรเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทยนั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน
หลุดพ้นด้วยการพัฒนา
เกษตรกรใหม่ หัวใจต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี